ก่อนนะคะตอนแรก
ครับ
พอหลังจากใส่กะทิเสร็จก็คนคน ให้มันสุกนิดนึงก่อน
<laughs> อันนี้ดูวิธีขั้นตอนในการทำขนม เป็นขนมเทียน
จ้า
ใช่ไหม
จ้า
ไส้
ไส้หวานค่ะ
ไส้หวานขนมเทียน
จ้า
อันนี้คือเป็นมะพร้าวนะ
เดี๋ยวเราจะใส่งาด้วยนะคะยังเดี๋ยวเอาไปเอางามาก่อน
เป็นมะพร้าว อืม
ใส่น้ำตาลให้ใส่ปี๊บนะ ใส่น้ำตาลปี๊บจ้าอยู่ในตู้เย็นอยู่ให้มัน
โอเคดูขั้นตอนในการทำนะครับ ช่วงนี้เวลานะครับ เวลาประมาณแปดโมงครึ่ง เป็นงานเอ่อมาทำบุญยายครบรอบร้อยวันนะ บริเวณ เอ่อบ้านเดียง ของแม่ใหญ่ไรนะครับ คุณยาย เสียไปแล้วนะครับ สองคน คนแรกก็เสียไปนานแล้วนะครับ เป็นปีแล้ว นี่คนที่สองเพิ่งเสียไปนี่มาทำบุญ คุณยายครบรอบร้อยวัน
จ้าเราเทอย่างนี้เลยนะจ๊ะ
ก็เลยมาทำคลิป ผมเพิ่งมาถึง
งานี่จ้านี่งา
นี่ครับใส่
ไม่หมดจ้าเพราะว่าต้องเอาไปไว้ใส่ข้าวต้มอีกจ้า
ครับใส่งาแล้วนะครับ ใส่งาแล้ว ไส้ไส้ขนมเทียนนะครับ ไส้ขนมเทียน นะครับ เป็นมะพร้าวนะ
แกโจดตังยูทูบได้ไหม เอ็มไอโจดตังยูทูบเลย จ้า นี่จ้า โอ้มันก็จะหอม
ครับ อืม นี่ครับ
มันเริ่มจะสุกแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำตาล
เพื่อให้เด็กรุ่นใหม่ๆที่ยังไม่เคยนะครับ ก็ได้ มีความรู้
จ้า
ว่าขั้นตอนการทำทำอย่างไร นะครับ นี่ ควันกลุ่มหอมครับใส่งาไปด้วยนะครับ ใส่งา แล้วเมื่อกี้
จะเป็นไส้หวานนะจ๊ะแต่อยากใส่งาให้มันหอม
เป็นไส้หวานนะครับ
เนี่ยมันก็จะมีกลิ่นหอม
เพิ่มความอร่อย ความหอมเพิ่มขึ้น
แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลนะ
หอมเลยครับ ทำแบบเอ่อบ้านๆนะครับ
เอ้ยจะทำอะไร อันนี้
อืม
ถ้าเรียกปาก
นี่ครับเป็นน้ำตาล
เราจะเทน้ำตาลประมาณสองกิโลหรือโลครึ่ง อันนี้เอาโลนึงไปก่อน
ครับ
นะจ๊ะ งานบุญไปไป ไปก่อนนะจ๊ะ
นะงานบุญคุณยายเนาะ มาทำบุญครบรอบ คุณยายเสียไปครบรอบร้อยวันนี่ครับ บริเวณด้านหลังครัวนะครับ ครอบครัวแม่ครัวได้ทำอาหาร
น้ำตาลปี๊บ
เลี้ยงแขกคนที่มาช่วยนะครับ
ก่อนที่เราจะใช้น้ำตาลปี๊บเราเอาไปแช่ก่อนนะคะ
อันนี้เป็น
นี่นะจ๊ะ
น้ำตาลปี๊บเนาะ
เดี๋ยวมันก็จะแกะง่าย
นะครับ
เลย จะแกะง่ายนะจ๊ะ แค่แป๊บเดียว อืม
นี่ครับ
เรียบร้อย สวยงามมาก
ค่อยๆค่อยๆ
หอมมากเลย
คลุกเคล้าไปนะครับ
ล้างมือทุกครั้งนะคะ
ใจเย็นๆทำไปนะครับ
ก่อนทำ เราล้างมือก่อนนะจ๊ะนิดนึง
ครับ อืม คนไป เรื่อยๆเพื่อให้มัน
เข้ากัน
เข้ากัน เข้ากัน
คนไปนะจ๊ะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราก็ชิม เดี๋ยวให้ น้ำตาลมันละลายกันก่อน ใส่น้ำตาลปี๊บเพื่อให้หอม
ใช้ไฟอ่อน
ได้เลย
ๆนะครับใช้
ไฟแรงไม่ได้นะ
ใช้ไฟอ่อนๆเนาะไฟแรงไม่ได้นะครับ ต้องคนไปเรื่อยๆใจเย็นๆ
ต้องคนไปเรื่อยๆ แล้วผัดจนน้ำหมดนะจ๊ะ ผัดจนน้ำหมดเลย
อ๋อนี่เป็นน้ำกะทิออกมาเลย
ใช่แล้ว
ผัดจนกว่าน้ำจะแห้งไปเลย
แห้ง
กะทิออกนะครับเป็นน้ำ
จนกว่าน้ำจะแห้งเลยนะจ๊ะ
เป็นไส้ขนมเทียนน้ำตาล
ใช้เวลา
ต้องให้น้ำตาลละลายให้หมดนะครับ
ใช่แล้ว เดี๋ยวเอาน้ำตาลไว้ข้างล่างก่อน มันจะได้โดนไฟ
นี่ ครับ
สวยงามมาก
เดี๋ยวเลยครับ
ทำไว้ก่อน
อ๋อ วิธีเดี๋ยววิธีการห่อข้าวต้ม <laughs> อันนี้เขาเรียกข้าวต้มใบ
นี่ ใบ ใบมะพร้าว
ใบมะพร้าวเนาะอ๋อ อันนี้เดี๋ยวรอสักพักนะครับเดี๋ยวรอ
อันนี้ต้องรอให้สุกก่อนแล้วก็ต้องมาทำเป็นนี้ด้วย
โอเค ครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการห่อข้าวต้มใบมะพร้าวเนาะ นี่ การห่อข้าวต้มใบมะพร้าว สวัสดีครับแม่ใหญ่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายขั้นตอนทำอาหาร
ค่ะ
นะครับ การทำขนมนะครับข้าวต้มนะข้าวต้ม ห่อใบมะพร้าวนะ กำลังทำนะครับนี่เป็น ข้าวเหนียว
เออมีทำบันเจงกำลังอะไรเนาะ
Anh anh ê cái trên trong tí.
ยูทูบเบอร์ได้เนาะกันยูทูบเบอร์ได้จาก ยูทูบ ได้เนาะ
À này mượt à cái trên đây đấy.
<laughs>
Anh mà nó tên khúc ná à tớ mượt. Ngồi che rụt lọt phút này đồ.
ตรงนั้นเป็น
จะมือตอนเด็ก
ครอบครัวนะครับ
Ừ, trọc cho ẩu ảnh.
งานก็เป็นงานบุญ ทำบุญคุณยายนะครับ ทำบุญร้อยวันนะครับ
โอ้หนูเราเราเอาปีหมด
ครบร้อยวันคุณยาย ก็ได้มีญาติพี่น้องแขกมาช่วยกันเนาะ โอเค ครับ <laughs> นี่ครับเจ้าภาพเจ้าภาพ <laughs> นี่ครับตรงนี้ก็มีอีกนะครับ อ๋อข้าวเหนียวนะครับ ขออนุญาตครับ <laughs> งานบุญครับ คนในเมืองเขาไม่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 ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้ดูนะครับเป็นไง ครับ
ขอโทษเด้อค่ะมาทีหลังค่ะ
มาทีหลังก็
มาช้าดีกว่าไม่มาเด้ ข้าจะไปหาหยาอยู่
ครับนี่ครับมาช่วยงานคุณยายนะครับทำบุญครบรอบร้อยวันนะ มาห่อ ข้าวเหนียวไว้ให้กับแขก ที่มารับประทานนะครับใครหิวก็สามารถ นำห่ออาหารนี้ไปรับประทานได้เลยนะ ถ่ายดูบรรยากาศรอบๆนู่นมานู่นแล้ว นะครับ นี่คือบริเวณด้านหลังนะครับ เป็นมะพร้าวนะครับ
อ๋อ
โอเคครับเดี๋ยวเราไป
เนี่ยเเนี่ยก็เครื่องปั้นเลยล้น
ชมขนมต่อ
เครื่องปั่น มันตรลืมเหรอไม่ได้จะคุย คุยมา น้องโยมมาปั่นอันนี้นะใบเตยนะ
โอ
เออ้โยมมาหอนโยเจงงอ
ยน้ำกะทิออก
ออกเยอะมาก
ออกเยอะมาก
เดี๋ยวต้องรอให้มันแห้งกว่าจะผัดให้มันแห้งได้ ไฟ เอาเลยไฟฉัน
ไฟเริ่มอ่อนแล้ว
ไฟเริ่มอ่อนแล้วเติมก่อนนิดนึง
โอเคเดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนในการเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวอัปเดตถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ โอเค นี่คือญาติพี่น้องที่มาช่วยงานนะ โอเค ต่างคนต่างทำหน้าที่กันไป มาช่วยงานบุญทำบุญร้อยวันนะ โอ้ลูกชาย ลูกชายเล่นอย่างเดียวเพิ่งตื่นนอนนะตื่นสาย มาถึงตอนตีสองครึ่งเมื่อคืนนี้ครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆแก่ๆนะก็จะมีพระ มา ทำต่อครับมาถ่ายต่อ อ๋อ น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ ไส้ขนมเทียนหวานนะครับผม ใกล้น้ำจะ แห้งครับ ทำไฟอ่อนๆนะใจเย็นๆ เนี่ยไฟอ่อนๆทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ ขนมเทียนเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ไม่ได้มาถ่ายต่อเลยนี่ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ จากที่พูนพูนกระทะนะครับ จากที่พูนพูนกระทะก็จะเหลืออยู่ มาแค่นี้แห้งแล้วนะครับ จากที่เป็นน้ำกะทินะครับ จากที่เป็นน้ำกะทิแห้งแล้ว นะเดี๋ยวเราก็มาห่อ ห่อใส่แป้งแล้วก็นึ่งนะครับ ขนมเทียน โอเคครับผม